รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
เช้าวันใหม่ วันนี้ผมตื่นมาพร้อมกับความสงสัย รอบตัวเรามีความสวยงามอยู่มากมาย อะไรคือแก่นแท้ของความสวยงามเหล่านั้น วันนี้ผมจะออกไปตามหาแก่นแท้ของคำว่าศิลปะครับ
ที่นี่แหละครับ ที่เราจะมาตามหาจิตวิญญาณของศิลปะ
แค่ก้าวแรกที่ย่างเข้ามา ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าที่นี่จะมีจิตวิญญาณแห่งศิลปะซ่อนอยู่ ตามไปดูกันเลยครับ
พี่แอะสวัสดีครับนี่แหละครับ
สวัสดีครับผม
พี่แอะคนนี้ตามโซเชียลจะบอกว่าเป็นเทพเกรียน ถ้าตีอีกแบบหนึ่งคือผู้แหกกรอบทางความคิด
อ๋อครับ
ที่ทำให้ชาวโซเชียลเชื่อว่าเฮ้ยเขามีความคิดที่แปลกและแตกต่าง แต่อีกมุมหนึ่งทางชาวต่างชาติ ยอมรับว่าเขาคือสุดยอดช่างภาพครับผม
โอ้ยอกันไปนั่น
เขาว่ากันอย่างนั้น เราก็เลยต้องขอมาทำความรู้จักพี่แอะมากขึ้น
ยินดีครับผม
และดูจากห้อง
ไปครับ
สวย
เป็นสตูดิโอคิดงานแล้วก็ห้อง
เออ
ทำงานอะไรเงี้ยครับ
ผมยอมรับว่าห้องสวย แต่กว่าจะถึงห้องพี่จิตต้องแข็งพอสมควร
โอ้โห <laughs> ครับผม
<laughs> ทำไมถึงเลือกที่นี่
ตอนแรกตอนที่จะเลือกที่อยู่หรือสตูดิโอตอนแรกก็
อืม
ดูหลายๆที่ดูในเมืองดูแบบที่ที่มันมีชื่ออะไรอย่างเงี้ยหลายๆที่และ
อืม เออ <laughs> เลือกที่นี่เพราะอะไรอ่ะ
สรุป พอเข้าไปดูเขา มันเขาไม่ได้ให้เราทำแบบที่เราต้องการผมเลยรู้สึกแค่ว่าเฮ้ยในเมื่อเราต้องเอาชีวิตเรามาอยู่อะทำไมเราต้องอยู่ที่ที่ ให้คนมองว่าข้างนอกสวยแต่ข้างในเราอึดอัดผมอยู่ที่ข้างนอกมองในที่ที่คนมองว่ามันเป็นขยะแต่ข้างในมันคือสุดยอดของผมดีกว่าผมไม่ได้แคร์ ผมยอมรับตัวเองมากพอแล้วผมไม่ต้องการให้คนอื่นมายอมรับผมแล้ว
สัมผัสได้ไหมฮะคุณผู้ชม
ถึงความมั่วฮะ
ถึงความอาร์ตขนาดไหน แต่ว่าพี่แอะอายุไม่มาก แต่ขอบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นถึงอาจารย์
<laughs> ค่ะเคยเป็นหัวหน้าภาคเป็น เป็นช่างภาพเป็นเจ้าของบริษัทเป็น เป็นที่ปรึกษาแบรนด์ต่าง
อืม
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับ กับหลากหลายบทบาทของผู้ชายคนนี้ เดี๋ยวเรามารู้จักเขาให้ลึกกว่านี้ดีกว่าครับ แอะชาติกาศไวยกวี
คือเริ่มมาเป็นช่างภาพได้ยังไงครับ
ๆจริงๆจริงๆเรียนเอกถ่ายภาพอยู่แล้วที่ลาดกระบังปริญญาตรีและปริญญาโทที่จบมานะครับแล้ว
อ่าฮะ อืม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  ก็เป็นจุดเริ่มต้นเลย
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วจุดแก่นแรกๆคือ ตั้งแต่ประถมที่ชอบเอากล้องไปถ่ายรูปเพื่อนเวลาไปทัศนศึกษาหรืองานกีฬาสี
อืมฮึ
แล้วเพื่อนจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยอัดให้หน่อยอย่างเงี้ยภูมิใจอย่างเงี้ยแล้วพอตอนมปลายรู้สึกว่าแบบเราคนเดียวที่มีกล้องในรุ่นที่พกตลอดเวลาแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องจะมาเป็นว่ามันจะทำมาหากินขนาดนี้มามามาคิดจริงจังก็ตอนที่กำลังจะเรียนจบแบบช่วงปีสามของของของปริญญาตรีอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืม อืม
ก็เริ่มตอนปีสามเนี่ยก็ได้เป็นช่างภาพประจำนิตยสารแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยละแล้วพอปีสี่เนี่ยกำลังจะจบก็ได้เป็นอาจารย์ที่มหาลัยอัสสัมชัญก็สอนไปทำงานไปเรียนไปอะไรเงี้ย
อืม ยังไม่จบก็คือเป็นอาจารย์แล้วด้วย
ใช่ครับตอนนั้น
อยากรู้ว่าเสน่ห์ของการถ่ายภาพคืออะไรครับของพี่แอ๊ะ
สำหรับผมถ้าพูดถึงเสน่ห์ผมคิดว่า มันมันมันเหมือนกับผมมีหน้าที่ทำให้ทุกอย่างในโลกนี้สวย
อืมซึ่งถ้าถามว่าเพื่อต้องการให้คนอื่นยอมรับด้วยไหมเพราะว่า มันมันสวยในมุมมองของเราแล้วเพราะเราก็ถ่ายถ่ายออกมาคือถ่ายแล้วเราชอบเอง
ไม่เลย ผมผมไม่ต้องการให้คนยอมรับเลยคือ ผมไม่ได้ถ่ายรูปแบบที่คิดว่าถ่ายแบบไหนแล้วคนจะมาชอบ ผมคิดว่าผมถ่ายรูปในแบบที่ผมต้องการบอกโลกว่าผมมองโลก แบบนี้ มากกว่า
พอพี่แอ๊ะพูดขนาดนี้แล้ว เริ่มอยากเห็นแนวของพี่แอ๊ะว่าแนวการถ่ายรูปของพี่แอ๊ะเป็นสไตล์ไหนทำให้เฮ้ย
ครับ
ฝรั่งถึงแบบ oh my god ว้าว
ส่วนใหญ่ทั้งหมด จะเป็นของศิลปินต่างชาติของผมจะมีแค่สองอันนี้
อ่าฮะ
มันเป็นสองอันที่ที่สร้างชื่อในระดับนานาชาติ
ครับผมคือยังไงอธิบายหน่อย
อันแรกก็คือ exhibition ของผมชื่อ Youth ครับเป็นการถ่ายเด็กเร่ร่อน
ครับ ในประเทศไทย
ทั่วกรุงเทพที่ผมไปเจอมาแต่ว่าผมจะเลือกสุ่มเด็กก็คือเด็กที่เกิดมาโดยไม่รู้จักพ่อแม่
ครับผม อืม อืม
เด็กที่ไม่มีที่นอนคือไม่มีการศึกษาอ่านหนังสือไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าวิธีการถ่ายภาพของผมคือผมประกอบกล้องเองเพราะว่าเปรียบเทียบกับชีวิตเขาที่เกิดมาแบบผิดๆถูกๆผมใช้ฟิล์มหมดอายุเพราะว่าเขาไม่รู้วันไม่รู้คืนแม้แต่วันเกิดของเขาผมอัดมือเองเพราะว่าชีวิตเขาไม่มีคนบอกเรื่องระบบระเบียบในสังคมแต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้พูดเรื่องชีวิตรันทด
อืม อ๋อ อ่า อ่า
ผมพูดอีกมุมนึงกลับว่าคนพวกนี้เก่ง
อืม
ท่านพวกเรามีพ่อแม่เลี้ยงมาให้เรียนหนังสือ
อืม
ยังมีข้อแม้กับกับชีวิตอะ
อืมอืม
แม่ไม่ซื้อรถให้ไปเรียนไม่ได้ไอ้นั่นหมดส่งรายงานไม่ได้คือชีวิตเรามีข้อแม้เยอะเกินไป
อืมอืม ครับ
เรามาลองดูคนพวกนี้สิคนที่เรามองเขามองไม่เห็นทุกๆวันอะแต่จริงๆพวกเขาเก่งกว่าคนแบบพวกคุณเยอะ
ที่แทบจะเลือกข้อแม้อะไรไม่ได้เลยอืม
ที่มีบ้านนอนที่มีคนจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตให้ไปปากเก่งในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย
อืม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 
พวกเขาไม่มีอะไรผมก็เลยบอกว่านี่คือฮีโร่ของผมจนแบบแบรนด์ streetwear ระดับโลกชื่อ Stussy
อืมคือ สตูซี่ครับ
ซื้อภาพนี้ไปปริ้นเป็นลายเสื้อ
ถ้าถ่ายพวกนี้ไปที่บอกว่าฟิล์มหมดอายุทุกอย่างเนี่ยพวกต่างชาติที่เขามองเห็นเขารู้ถึง
ครับ
story นี้ไหม
เขารู้เขารู้เลยครับ
นี่ฮะนี่คือรูปหนึ่งสร้างสร้างชื่อหนึ่งรูปอีกอีกรูปหนึ่ง
อันนี้อันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นอันแรกที่มันสร้างชื่อ เพราะว่ามันเป็น exhibition แรกที่เป็น exhibition เดียวของผมที่ลอนดอน
และนี่คือเคทมอสอะ
ว่ามันชื่อภาพชื่อภาพว่า When Kate Moss สี่สิบห้า
<laughs> ผมอ่านเจอ
ภาพนี้ผมไปเข้าสาร แล้วผมไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเพศอะไรอ่ะเขาถูกกระทืบนอนกับพื้น
เออ Oh my god ฮะ
แล้วผมก็เลย ขอเอากล้องไปถ่ายแล้วบอกพี่ขอถ่ายรูปหน่อย พอกดปุ๊บเขาหันมาเขาโพสท่าแบบนางแบบ
อืมอืมอืม
แล้วหลังจากนั้นพอภาพนี้มันถูกซื้อไปทำลายเสื้อผมก็จะเอากลับไปให้พี่คนนี้ สรุปว่าพี่คนนี้เสียชีวิตแล้ว
อืม อืม
ก็เลยกลายเป็นภาพที่แบบพอเป๊กฟังอ่ะ เป๊กลืมคิดแล้วว่ามันสวยหรือไม่สวยไง
อืม
เรื่องของมันสวยมากกว่าที่จะมาพูดว่าแสงถูกไหมองค์ประกอบถูกไหมใช้กล้องอะไรผมว่าเรื่องพวกนั้นมันมันคล่ำคลึมาก
อืม อืมอืม
แต่ผมไม่ได้บอกว่าทักษะไม่สำคัญนะ
อืมอืม
ผมผ่านทักษะมาหมดแล้วจากการเรียนปริญญาตรีปริญญาโทผมถึงมาจบตรงเรื่องความคิดได้ไงเทคนิคส่วนตัวของผม
อืม อืม ครับ
ไม่ใช่เรื่องเทคนิคกล้องแล้วเป็นเรื่องจิตวิทยาในการสื่อสารกับคน อย่างเช่นคนแบบเนี้ย คนแปลกหน้าภายใน สี่ห้า วินาทีผมถึงทำยังไงผมถึงได้ความลับเข้ามา
อืม
ผมว่าตรงนี้มากกว่า
คือจิตวิทยาจิตวิญญาณแหละของช่างภาพครับ นอกจากที่มุมเป็นช่างภาพแล้วก็เคยเป็นนักดนตรีมาก่อนด้วยไปถึงญี่ปุ่นแล้วไปถึงอังกฤษ
งานอดิเรกแล้วก็คือเล่นดนตรีกับเพื่อน
อืม
แล้วในต่างประเทศเนี่ยมันจะมี live ฮง live house ให้แบบเออไปเล่นเพลงเท่านั้นเองก็คือก็ใช้เวลาว่างของเราให้มันมัน
อืม ไม่มัน นั่นคือนักดนตรีร่อนเร่นะใช่ไหมที่รู้สึกว่ามันมันกล้าจะ
ก็
กล้าจะฉีกกรอบที่ออกจากประเทศไทยแล้วไปลุยอ่ะ
ก็หลายอ่ะแต่จริงๆใช่ใช่แต่จริงๆเราไปเราไปเพื่อการไปเป็นช่างภาพอาชีพผมไม่ได้จริงจังกับเรื่องดนตรีเลยแต่แค่
เออ เออเออ ชอบรัก
ใช่ใช่ผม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 จริงใจกับมันมากกว่าแต่ผมไม่ได้จริงจังใช่ครับประมาณ
อืม
มันจะคนละแบบกับที่เขาบอกว่าแบบเหมือนเป็ดปะที่ทำได้ทุกอย่างแต่ไม่ดีเลยคือผมรู้สึกว่าจำนวนจะคนละแบบเพราะจริงๆแล้วทั้งหมดของผมอ่ะคืออย่างเดียวกัน
อืม อืมอืม อืม อืมอันเนี้ยอ่ะอยากอยากรู้แล้ว
ใช่ไหมผม มีความเข้าใจและความศรัทธาในความเป็นมนุษย์ครับ ทุกอย่างของผมคือเรื่องของความเป็นมนุษย์ทุกงานของผมมันจะมีตำหนิเบาๆซึ่งนั่นแหละผมก็คิดว่ามนุษย์ทุกคนไม่ได้เกิดมาพร้อมความสมบูรณ์
อืมอืม
เพราะฉะนั้นแบบ การวิ่งตามหาความ perfect อ่ะ
อืม
มันมันเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นการอยู่เฉยๆแล้วยอมรับความแบบ ความพอดีความไม่สมบูรณ์ผมว่านั่นน่ะคือความสมบูรณ์ที่สุดของจิตจิตใจแล้ว
ความไม่สมบูรณ์ ตอนนี้ได้ข่าวว่าจากมุมของช่างภาพเป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอกำกับหนังสั้น
ครับ กำกับโฆษณากำกับหนังหรือว่าทุกอย่างที่เรียกว่าภาพเคลื่อนไหวผมก็สนุกกับการเปลี่ยนอะไรเรื่อยๆอย่างตอนแรกตอนที่เริ่มทำ
อืม
เอ็ม วี ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นช่างภาพยังไงก็ต้องมีพื้นฐานภาพสวยแล้วเอาภาพสวยมาต่อเป็นเป็น
อืม
เอ็ม วี มันก็ได้แค่ระดับหนึ่ง เพราะว่าสุดท้ายมันก็กลายเป็นแค่เหมือนเด็กแนวพยายามทำกล้องให้ชัดๆเบลอๆแล้วปรับสีแล้วเรียกว่า เอ็ม วี ผมว่ามันไม่ใช่มันควรบอกอะไรกว่านั้น
อืมอืมอืม อืมอืม
เออเสร็จแล้วก็ลองทำหนังสั้นลองทำ นู่นทำนี่จนกลายมาเป็นกำกับหนังโฆษณา ก็ แต่ละศาสตร์ของภาพเคลื่อนไหว มันคนละแบบกัน เราก็สนุกไปกับทุกศาสตร์แหละ อืมว่าแบบอย่างสมมติโฆษณามี
อืม
สามสิบ วิหนึ่งนาที เราจะสอดแทรกความเป็นตัวเราเข้าไปได้ยังไงในเมื่อมันมีสินค้าอยู่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย คือผมสุดท้ายผมก็จะเอาคอนเทนต์ทั้งหมดของผมแหละใส่ไปกับทุกสื่อที่ผมทำแหละ แต่แค่ความสนุกของผมคือการเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง คือผมไม่ได้ติดเรื่องอุปกรณ์ด้วยไง ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายหนัง บ้างใช้นู่นใช้นี่ทำคือผมมองแค่ว่าภาพที่มันติดมาพอแล้ว เพราะผมมองว่าแบบความสวยงามมันอยู่ในในเนื้อหามากกว่าในความงามที่แบบด้านสายตา
อืม
ชีวิตมันมีชีวิตเดียวครับ ผมเคยถูกอยู่ในจุดที่ ตกต่ำมาก ผมไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย คุณพ่อผมคุณแม่ผมล้มละลาย ผมโตมากับ ครอบครัวคนอื่น
อืม
ที่เลี้ยงผมมาเพราะพ่อแม่ผมต้องไปทำงานค้าแรงงานต่างประเทศ แต่ผมเรียนเก่ง ผมไม่มีผมไม่มีข้อแม้ในชีวิต ผมเลยรู้สึกว่าการมีข้อแม้ในชีวิตเยอะเกินไป อาจจะทำให้ชีวิตไม่เจริญก็ได้ เพราะว่าคุณจะไม่กล้าเสี่ยงกับอะไรเลย เด็กมาถามผมเยอะมาก อยากเป็นแบบพี่ทำยังไงอยากทำคลิปแบบพี่ ก็น้องมัวแต่ถามไงน้องเลยไม่ได้ทำ ทำคลิปแบบพี่ง่ายมาก ใช้แค่สองนิ้ว
อืม
กด record กับกดแชร์น้อง
อืม
ถ้าน้องแค่กล้าทำสองอย่างนี้ น้องก็อาจจะได้อะไรกับชีวิตน้องมากขึ้น ไม่ใช่แค่มาแบบมาพูดว่าอยากอยากอยากแต่ไม่ได้ทำ
อ่ะวันนี้นะครับก็ถือว่าเราก็ได้มาสัมผัส ผู้ชายหัวใจติสอันนี้เป็นเป็นธีมของรายการ
อ๋อโอเคครับ
ครับผมซึ่งผมรู้ว่าถ้าคนติสจะไม่บอกหรอกว่าตัวเองติส
เออส่วนใหญ่นะ อืมใช่ไหม
ฉะนั้นช่วยบอกหน่อยแล้วกันว่าบอกถึง คนที่ ไม่ได้อยากติสแต่ว่าก็รู้สึกว่าอยากมีตัวตน
ครับ
หน่อยว่าเออเรามีข้อคิดดียังไงให้เขาอะไรเงี้ย
ผมว่าศิลปะจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ต้องการผลิตเป็นงานหรอกครับ แต่เป็นการผลิตชีวิตตัวเองให้ตัวเองพอใจกับมันนั่นแหละคือศิลปะแล้ว
อืม อืม นี่ฮะข้อคิดเล็กๆนะฮะสำหรับวันนี้ที่ตามหาจิตวิญญาณของศิลปะนะครับ
ผมว่า พอละอืม ครับ
ก็ถือว่าได้อะไรไปเยอะเลยทีเดียว
<laughs> เยอะแล้วได้ไหม <laughs> แบบ
มันไม่ได้ออกไปข้างนอกนะแต่มันอยู่ข้างในมากกว่า
มึนเหมือน โอ้ย
มันลึกอ่ะ
เอกนี่มันลึกแล้วนะเนี่ยนี่นี่ศิลป์แล้วเนี่ยกลับไปวันนี้
เอออยู่ดีๆเข้ามาห้องพี่มันเหมือนอะไรวะ
ครับ
มันคือ
แดนมหัศจรรย์
อนูหรือสสารแห่งความอาร์ตมันไม่ต้องบอกอ่ะคุณผู้ชมแค่มาคุยกับคนคนนี้พี่แอ๊ะมันมันก็จะได้เองฉะนั้นก็เดี๋ยวให้พี่แอ๊ะให้เบอร์แล้วก็
ครับ
add ไลน์มาแล้วกันนะ
เฮ้ย
แล้วก็จะได้คุยกันแล้วเผื่อจะเพิ่มความอาร์ตกันได้ไหม
ผู้ชายไม่ให้
นะ เห็นไหมเป็นคนคุยง่ายฮะบอกแล้วเขาไม่ได้อาร์ตหรอก
ไม่ได้อาร์ตไม่ได้อาร์ตจริงๆอืม
อยู่ข้างในอืม
ได้มาเจอพี่แอะทั้งที ผมก็ไม่พลาดที่จะขอเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการถ่ายภาพซะหน่อยครับ
กล้องถ่ายรูปที่ดีที่สุดในโลก คือหัวใจกับลูกตาเป๊กครับมันคือสิ่งเดียวที่ไม่ว่าเป๊กมองอะไรหรือรู้สึกอะไร
โห อืม
มันจะไม่เหมือนคนอื่นใช้มันแล้วบอกกับสังคม
อืม
นั่นแหละคือการถ่ายภาพ